กระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนนะคะยังคงเป็นเทรนด์ใหญ่ระดับโลก ซึ่งในปัจจุบันนะคะหลายอุตสาหกรรมได้เร่งสร้างผลกระทบเชิงบวกเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เช่นเดียวกันกับสายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์นะคะที่กำลังปรับตัวครั้งใหญ่ และได้ตอกย้ำพันธกิจนะคะ Fly Green โดยขับเคลื่อนทุกโซลูชันนะคะให้มีความยั่งยืนและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยล่าสุดนะคะได้ดึงสาววีนาปวีนาซิงห์ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า และ Miss Vietjet Fly Green คนแรกของสายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์ มาร่วมเป็นตัวแทนสร้างแรงบันดาลใจนะคะในด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนให้กับคนรุ่นใหม่ ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจ Fly Green ของสายการบิน สู่เป้าหมาย Net Zero สองพันห้าสิบ โดยได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะภายในงานฉลองวาระครบรอบ เก้า ปีของสายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์ ซึ่งในปีนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด New Sky Fly Beyond ที่มุ่งเน้นการส่งมอบบริการที่ครบครันและประสบการณ์เดินทางที่สนุกสนานตามสโลแกน Enjoy Flying โดยอัดแน่นไปด้วยกิจกรรมมากมายนะคะไปเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ ชั้น M ศูนย์การค้า M Sphere
เป็นรางวัลนะคะที่ได้รับมานั่นเองนะคะ ตอนที่ประกวด Miss Universe Thailand ซึ่งก็ขอขอบคุณเวียดเจ็ตมาก ๆ เลยที่เลือกวีนานะคะ เป็น Miss Vietjet Fly Green นั่นเอง เขาบอกว่าที่เลือกมาเพราะว่าก่อนหน้านี้วีนาพูดเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ส่งเสริมเรื่องของสิ่งแวดล้อม ก็เลยอยากจะให้มารับตำแหน่งนี้วันนี้ก็ดีใจมาก ๆ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเวียดเจ็ตด้วยนะคะ เก้า ปีแล้ว เป็น เก้า ปีที่ก้าวกระโดดมาก ๆ เลย แล้วก็วีนาคิดว่าต่อไปอีกหลาย ๆ ปีเนี่ยจะยิ่งปัง ๆ แน่นอนค่ะ ก็วีนายินดีพร้อมที่จะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะกับทางเวียดเจ็ตแล้วก็ก็ต้องติดตามต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยจะมีโปรแกรมยังไงบ้าง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้นำเข้าเครื่องบินละหลายลำเลยที่ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ก็ส่วนนี้ค่ะวีนาก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ยิน แล้วก็ต่อไปในอนาคตก็อยากจะมีส่วนช่วยในการผลักดันเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะคือเวียดเจ็ตเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ได้ใช้แค่ตอนช่วงประกวดนะคะ คือใช้ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็แบบเวลาที่จะ book ไปต่างจังหวัดจะเลือกเข้าไปดูเวียดเจ็ตก่อนอย่างแรกคือราคาถูก อย่างที่สองคือตรงเวลาตลอดจนได้top top สี่นะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ตรงเวลานะคะสำหรับเวียดเจ็ตแล้วเนี่ยคือวีนาชอบมากๆ แล้วยิ่งส่งเสริมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วด้วยก็เป็น choice อันดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะบินเวียดเจ็ตบ่อยๆ แน่นอนค่ะค่ะ ใช่มีขยายเส้นทางไปหลายที่เลยนะคะ มีทั้งนาริตะแล้วก็ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีด้วย เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะบินไปที่ไหนเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาเลือกใช้เวียดเจ็ตก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารนะคะพร้อมอัปเดตโปรโมชั่นสุดคุ้มของสายการบินเวียตเจ็ทไทยแลนด์เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage นะคะรวมไปถึง TikTok นะคะของทางเวียตเจ็ทไทยแลนด์ได้เลยนะคะ